บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ อายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าไว้ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะลานับลูวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟ วัลญูอวันักซิมมินัลอัมวาลวัลอันฟุซิวัสซะมะรอตวะบัชชิริศศอบิรีน ซึ่งมีความหมายว่า และเราจะทดสอบพวกเจ้าด้วยสิ่งหนึ่งจากความกลัว ความหิว วะนักซิมินัลอัมวาน การสูญเสีย ทางด้านทรัพย์สิน วัลอันฟุซี การสูญเสียทางด้านชีวิต วัสสมารอต และการสูญเสียทางด้าน พืชผลต่างๆ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังตบท้ายนะครับด้วยกับอายัดนี้ไว้ว่า วะบัชชิริศซอบิรีน และจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่มีความอดทน ดังนั้นนะครับ เมื่อหนึ่งเมื่อใดที่เรา ได้รับการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม ก็ขอให้เรานั้นมีความอดทน ต่อบททดสอบเหล่านั้น ดังนั้น เมื่อเรามีความอดทน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงพึงพอพระทัยในตัวของเรา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงตอบแทน ให้กับเราด้วยกับสวนสวรรค์ของพระองค์ ก็ขอให้เราทุกคนนะครับเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ได้รับข่าวดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นก็ขอให้อดทนต่อทุกๆบททดสอบนะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์